เออ ต่อหม้อดึงสลิงก็ประมาณนี้พี่น้อง ใครมีโซ่ก็ใช้โซ่เด้อ ขุดลงไป เจ็ดสิบแปดสิบเซน แล้วก็เอาเหล็กคล้อง ใครอยากใช้โซ่ก็ได้แต่ช่างไอ้ ว่าตัวนี้มัน มันมี ความหนาของเหล็กเยอะกว่าโซ่นะ แล้วเราก็ทิ้งมันไว้ในดินก็เลยต้องเอาไอ้ ท่อยางนี่หุ้มมันไว้ ให้มันอยู่ได้นานๆมีค่าเท่ากับสองเส้นนะแล้วก็เทปูนลงไปรัด จับมันไว้ ไม่ให้ แม่มันผุนะนี่ ทำร่องข้างล่างเลยนะไอ้ที่โอบโอบปูน นี่ก็ประมาณนี้ตัวนี้จะลึกกว่าเพื่อน ตัวนี้ลึกกว่าเพื่อน ลึกกว่าเพื่อนอยู่ต่ำพวกนั้นอยู่สูง ไม่ได้วัดระดับน้ำเนี่ย ขุดนะขุดแค่มันท่วมดินแบบเนี้ย แล้วก็ ตัวตัวที่เราดึงสลิง ตัวที่จะงับมันมาตัวนี้ใส่ใส่หนาๆก็เพื่อนนะ เนี่ย ตัวที่ทำคันงัดตัวนี้ ใส่หนาหน่อยเยอะหน่อย เพราะว่าเราจะงับมันมา งัดมันลงนี้ แรงดึงมันจะอยู่ตรงนี้เยอะเลย แล้วก็จะ เอาเสามา คันต่อที่นี่ อย่าลืมเอาแย่ หาอะไรแย่สลิงดึง ใส่สายไฟด้วยเด้อ แบบนี้ แย่ลงมา แล้วก็มาถึงปุ๊บมาต่อปุ๊บก็มัดสายไฟเข้ามาแล้วก็ก็ดึงถอยมันออกไป ทั้งหมดนี่ห้าสิบเมตรเด้ของช่าง โอ้ทุลักทุเลไปน้อยหน้าฝน ทำยากอยู่ หน้าฝนเลย วันนี้ก็จะได้ดึงสลิงไว้ ก็จะเอาขึ้นดู สองชั่วโมงมันก็แห้งเลยแล้วเอาขึ้นดูแล้วก็ถมดิน ทีหลัง นะครับแค่นี้เลย